สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอเขื่องในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวมา เอารถบัสนะครับ รถบัสนักเรียนนะครับ ที่โรงเรียน นันตาศึกษานะครับ ที่อำเภอเขื่องในนะครับ เดี๋ยวมากับช่างโฟครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาขับเอานะครับ วันนี้แต่ โทรมาที่แรกนะครับ อาจารย์บอกว่า ไม่รู้ว่าจะขับกลับถึงจะกลับถึงบ้านไหมครับเนี่ย แกบอกว่าแค่ขับอยู่แถวใกล้ๆนี่เองนะครับ ไม่รู้ว่าจะขับกลับถึงไหมครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบ200 โลนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ารถคันนี้เป็น เครื่องตัวไหนนะครับเดี๋ยวคัสซีตัวไหนด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เนี่ยฮะ นะฮะโรงเรียน นันตาศึกษานะครับ โอ้รถเยอะนะครับนะฮะ เนี่ยคันนี้เลยครับ โอ้คันนี้เสียดายมากเลยครับ คันนี้ มีทะเบียนนะครับ ทะเบียนแจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ ชุดโอนไม่มีนะครับ ถ้าขายก็ ลูกค้าต้องไปตามเองนะครับนะฮะชุดโอนนะ ว่า ชุดโอนมันมีแต่ ทะเบียนนะครับ แจ้งจอดไว้นะครับ นี่ฮะ คัสซีชีต้านะครับ นะฮะเพาเอฟของฮีโน่นะครับ ข้างหลังเป็นเพาใหญ่เลยนะครับ ชีต้าก็เป็นทะเบียนไทยนะครับ คล้ายๆทะเบียนคัสซีของอีซูนะครับ แต่มันจะใหญ่นะครับนะฮะปลายจะไม่เรียวนะครับ ของชีต้า จะคล้ายๆของอีซูเลย นะฮะโอ้พวงมาลัยของฮีโน่พาวเวอร์ด้วยแห้งๆเลย นี่ฮะคันหน้าก็คันหน้าเรียบร้อยแล้ว มาดูครับ นี่ฮะ หลายๆคนถามหานะครับรถ สภาพแบบนี้นะครับ แต่ เสียดายมากครับคันนี้ไม่มีชุดโอนเลย ทะเบียนแจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ แต่ยังไม่โบราณเท่าไหร่นะครับข้างหน้าน่าจะเป็นการแปลงมาแล้วนะครับแปลงหน้ามานะ ว่าไฟมันเป็นของดากอนอายครับคันนี้ ข้างๆก็เป็นสเตนเลสนะครับเป็นรถ คล้ายๆกันแล้วครับกับ มาล็อกเดียวกันแล้วครับ3คันที่แล้วนะครับ นี่ฮะ โอ้หม้อลมใหม่ๆเลยครับเนี่ย หม้อลมเบรกครับเป็นลมดูดนะครับ เป็นวาล์วใหญ่แต่ทางสั้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูข้างในครับ เป็นเครื่องตัวไหนครับ เดี๋ยวมาคอยชมครับว่าเราจะขับกลับถึงไหม นี่ฮะโอ้พื้นเป็นพื้นเหล็ก พื้นเหล็กเลย
คือเกียร์ใส่
วิ่งทุกวันครับ ก็สะอาดสะอ้านดีครับ เป็นตีนไก่แล้วครับพื้น นี่ฮะ โอ้ถ้าไปทำร้านอาหารทำอะไรเนี่ย เหมาะเลยครับนี่ฮะเป็นพื้นเรียบเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ฮะข้างหลังก็เป็นที่นั่ง แบบทำใหม่มานะครับไม่ใช่พื้นไม้นะ นี่ฮะ โอ้พัดลมไม่มีเลยครับคันนี้
หกสูบว่ะ
โอ้เป็นเกียร์สายครับคันนี้
เกียร์หกสูบเลย
เสียดายครับคันนี้ไม่มีชุดโอนนะเปิดดูดินะ
ห้องบีดีห้องบีดีวุ่นนี่ ห้องบีดีห้องบีดีวุ่น
เปิดไปโอ้ ยกออกเป็นแผ่นเลยเหรอ
ดีคือบีวุ่น อืม
ยกพลิกเลยนะ แบตเตอรี่ก็อยู่ข้างบนนะครับ โอ้โห โอ้เครื่องน่าจะร้อนอยู่นะครับเนี่ย ดูน้ำ <laughs> ร่องรอย
อืม
power สายพานครับเป็นของ EH 700นะครับเป็นปั๊มคอสั้นนะครับ
อืม
ปั๊มคอสั้นจะไม่มีที่
เป็น power
เสียบ power หน้านะครับตัวนี้นี่ฮะ เกียร์น่าจะเป็นเกียร์รุ่นไหนฮะดูดิ
รอบ
เกียร์ล็อกเสื้อลายครับ ตัวนี้ เครื่องแห้งดีว่ะ
อืม
เนี่ย power ก็เราโอเคเลยครับ
เปิดน้ำดิ
เปิดดูน้ำไหม เนี่ยแปลงเกียร์สายมาเรียบร้อยยาวๆเลยเกียร์สายของนี้เป็นของใหม่ครับ ของใหม่อาจจะ ตึงๆมือหน่อยนะครับเนี่ยฮะ โอ้ตัวนี้เข้าง่ายเลย
โอ้
เข้าง่ายเข้าง่ายตัวนี้ นะครับผม อู้ตกแล้ว
ยังตัว
เอา
อยู่นะ
มา เดี๋ยวมาเช็ค น้ำเช็คอะไรครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่าเขาตีตีนเป็ดมา เขาเอาไม้ออกยังนะ เดี๋ยวเช็คให้ครับ เหมือนทำใหม่หมดเลยเนี่ย ช่วงล่างนะ เดี๋ยวดูครับ โอ้เป็นพื้นเหล็กหมดแล้วนะครับตัวนี้
ไม่ออกหมดแล้ว
นี่ฮะไม่มีเลยไม่มีไม้สักแผ่นเลยครับ เหมือนทำข้างในใหม่เลยนะ เกียร์ก็เกียร์ล็อกกี้6เกียร์ครับ นี่ฮะโอ้ ดีเลยครับ ตู้ตัวนี้สวยมากเลย ทำใหม่หมดเลย แต่ข้างนอกก็มีผุหน่อยนะครับ นะฮะ เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้เปิดไม่ได้ครับ นี่ฮะทำใหม่หมดเลยนะครับ คัดซีใหญ่ๆเลยชีต้า มาเดี๋ยวมาลองสตาร์ทครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องดูครับ เดี๋ยวเราจะขับกลับถึงบ้านไหม ขับโรงเรียน6 เมตรนะครับมินิบัสอ่ะลองดูนะ โอ้โหปอกแป๊กดังแฮะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเก็บไปเลย นี่น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ครบ โอ้ยุง เยอะเลย อย่าเร่งอย่าเร่ง เปิดไฟดิ เช็คไฟดินาย ไฟ โอ้ไฟเลี้ยว ทางนี้ดิ อ๋อไฟเลี้ยวออกครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังโอ้ปัดฝนยังออกเลย ฮะ เช็คไฟเลี้ยว โอ้ไฟเลี้ยวฝั่งโน้นออกครับฝั่งนี้ อ๋อโอเคไฟเบรก อ๋อโอเคครับออกนะ ถ้าน้ำไม่ดันก็น่าจะถึงบ้านครับก็ มาเดี๋ยว เรา ยังไม่จบคลิปนะครับเดี๋ยวลองขี่กลับบ้านนะครับว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรไหมครับ กับรถพิมพ์ประภานะครับโรงเรียนพิมพ์ประภาสงเคราะห์นะครับ ก็สาขาเดียวกันแล้วครับกับ นันตาศึกษานะครับ คันนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์เอกสารอะไรให้ครบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ออกจาก พื้นที่ตรงนี้เรากลับบ้านเลยนะครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
ครับถึงแล้วครับ นี่นะครับ เหตุผลที่ ไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับ ก็ บางทีก็ขับรถอยู่นะครับ ถึงแล้วครับ ระบบเครื่องก็เดี๋ยวมาดูระบบเครื่องนะครับ นี่ฮะเครื่อง น้ำก็มีฟองหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้ครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 70% ครับ เครื่องนะ เครื่องตัวนี้ว่ามีอายหน่อยนะครับ ระบบไฟหน้าไม่มีนะครับ มีแต่ไฟ เลี้ยวแล้วก็ผ่าหมากนะครับ ไฟเบรกก็มีนะครับ แต่ไฟหน้าเนี่ยหาที่เปิดไม่เจอครับ เนี่ยไม่รู้ว่าเขาตัดเอาอะไรครับ ตัดเอา ของให้ลูกค้านะครับ เนี่ยเสียงตู้ก็พอได้ครับ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เวลาตกหลุมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูเครื่องครับ ระบบพวงมาลัยดีเลยนะครับผมเบาดีทำงานได้ดีครับ นี่ฮะเครื่องก็มีอายหน่อยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 65-70 ประมาณนี้ครับ เครื่อง ก็พอได้ครับ ถ้าจะไปทำเนี่ยระบบน้ำ เอาไปทำเครื่องปั่นไฟทำอะไรนะ ใช้ในการเกษตรนะครับ
แสงมาไล่ของผมว่า331เตรียม
ไปครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม
แบบนี้เลยดิโค้ง
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ